ข้อ เก้า นะครับ เป็นเรื่องแคลคูลัสนะครับ กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันที่สามารถหาอนุพันธ์ได้ กำหนด g x มาให้ หนึ่ง ค่านะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันซ้อนฟังก์ชัน แล้วก็ให้ f ที่แทนด้วย เจ็ด เท่ากับ สาม ให้อนุพันธ์ของ g ที่แทนด้วย เจ็ด เท่ากับ หนึ่ง คำถามคือก้อนนี้เมื่อแทน x ด้วย สอง จะมีค่าเท่าไหร่นะ อนุพันธ์ของก้อนนี้นะ เออ ก็คือเราต้องไปดิฟอย่างนี้มาเนาะ โอเคครับ อ่ะ ทีนี้ความรู้พื้นฐานที่น้องๆต้องรู้ต้องใช้เป็นในข้อนี้ก็คือ สมมุติว่าครูก๊อบมีสูตรอนุพันธ์ diff x กำลัง n เทียบ x เริ่มจากสูตรนี้ลองดูนะฮะ หลายๆคนน่าจะรู้ว่า diff ตัวนี้ได้อะไรใช่ไหม ก็คือดึง n ลงมาวางข้างหน้า ส่วนดีกรีเดิมนั้นก็จะลดลง หนึ่ง ขั้น นะครับ แต่สิ่งที่มักจะหายไปก็คืออะไรครับ มันก็คือ เอ่อตัวอนุพันธ์ตัวสุดท้ายที่จะต้อง diff x เทียบ x อีกครั้งหนึ่งนะฮะ diff x ตัวนี้มาจากไหน มาจากตัวฐานเดิมที่มีอยู่ตรงนี้ คือไส้ในที่สุดเลย ครูก๊อบเรียกตัวนี้ว่า diff ไส้นะฮะ เป็นภาษาที่เราพูดกันเนาะ diff ไส้นะครับ เพราะฉะนั้น ในการ diff ฟังก์ชันใดๆนะฮะ น้องๆต้อง diff ให้ถึงไส้ใน จะรู้ได้ไงว่าถึงไส้ในแล้ว ก็คือ diff ไปจนถึงตัวสุดท้ายที่เหมือนกับเทียบข้างล่างอะฮะ นะครับ ต้อง diff ไปจนกว่าจะเป็น diff x เทียบ x ซึ่งปกติแล้วน้องๆจะไม่เห็นตัว diff x เทียบ x เพราะอะไร เพราะว่าค่าของมันคือ หนึ่ง นั่นเอง ก็เลยจะไม่ค่อยพบเห็น โอเคไหมฮะ ก็เลยกลายเป็นสูตร nx กำลัง n ลบหนึ่ง ทั่วๆไป ทีนี้ถ้าสมมุติว่าครูก๊อปอะแทน นะฮะ ถ้าครูก๊อปแทนอะไร เปลี่ยน f เปลี่ยน x ข้างบนตัวนี้ นะ เปลี่ยน x ข้างบนตัวนี้ เป็นฟังก์ชัน fx สักตัวหนึ่งขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้น อ่า ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้เป็นฟังก์ชันตัวหนึ่งขึ้นมา สูตร diff ก็ยังคงเหมือนเดิม คือดึง n ลงมาวางข้างหน้า ในขณะที่ฐานของฟังก์ชันก็จะยกกำลังที่ดีกรีลดลง หนึ่ง ก็คือเปลี่ยน x ให้เป็น fx แค่นี้นะครับ น้องๆ ก็เปลี่ยน x ตัวนี้ให้เป็น fx เนาะ แต่ว่าตอนจบอะสิครับ ตอนจบมันจะไม่ง่ายๆเหมือนตอนแรก เนื่องจากตอนจบเราต้องมีการดิฟไส้ด้วย ซึ่งไส้ในที่นี้ของข้อนี้ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ คือมันต้องมีการดิฟไส้ ดังนั้นตอนจบในข้อนี้เราจึงต้องมีการดิฟ ตัว fx อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ โอเคไหมฮะ คือสัญลักษณ์ของการ diff อะเนาะ บางทีเราก็เขียน diff f อย่างนี้เทียบ x ถูกไหม ซึ่งความหมายย่อๆก็ถือเป็นอนุพันธ์ของ x คือสัญลักษณ์สองแบบนี้เท่ากันนะ สัญลักษณ์สองแบบนี้คืออันเดียวกันนะ อย่าสับสนนะฮะ บางคนเรียนแคลคูลัสใหม่ๆ ก็ไม่รู้จะเลือกเขียนอันไหนดี แต่ความจริงแล้วมันมีสถานการณ์ที่เหมาะสมเนาะ เดี๋ยวค่อยๆเรียนขั้นสูงๆไปว่าเมื่อไหร่ควรจะเขียนแบบไหน เอาละสรุปตอนนี้ถ้ามันเป็นฟังก์ชันยกกำลัง n น้องๆต้อง diff ไส้ด้วย หรือถ้ามันเป็นฟังก์ชันที่มีความยุ่งเหยิงก็อย่าลืม diff ไส้ข้างในด้วยนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงคำถามก่อนนะ ยังไม่ยุ่งกับ gx นะครับน้องๆ คำถามก็คืออันนี้ฮะ ถ้าเรากำลังจะหา อนุพันธ์ นะ อนุพันธ์ก็คือ diff นั่นเองเนาะ derivative หรือ diff นะครับ อนุพันธ์นะครับของเจ้าฟังก์ชัน f ที่มันยาวๆอ่ะ โจทย์บอกว่าให้หาอนุพันธ์ของตัวนี้ นะตัวนี้นะ โอเคไหม ก็คือให้เราหาอนุพันธ์ของตัวนี้นะครับ มันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ต้องทำยังไงจำได้ไหม เราก็ต้อง diff ฟังก์ชันโดยรวม การ diff ฟังก์ชันโดยรวมก็คือ diff แบบนี้ diff แบบค้างสัญลักษณ์ diff แบบไม่ไม่ต้องลงรายละเอียดนะ diff แบบค้างสัญลักษณ์ก็คือมันจะเป็นทรงนี้ก่อนเนาะ อ่า นะฮะ ได้ตัวนี้ก่อน ยังไม่ได้ diff ข้างในนะ แค่มองภาพรวมนะฮะ เหมือนตัวที่อยู่ก้อนแรกตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วพอเรา diff สัญลักษณ์ตัวนี้ ถามว่าตรงนี้มีไส้ไหม ตรงนี้มีไส้ไหม คำตอบคือมี เพราะว่าไส้อยู่ข้างในนี่ดูความยุ่งเหยิงของมัน ดังนั้นน้องๆจะต้อง diff ไส้ข้างในอีกทีหนึ่ง โดยใช้สูตร diff แบบพื้นฐาน diff ไส้ข้างในเป็นยังไง diff ก้อนแรกได้อะไรครับน้องๆ diff สอง x กำลังสองก็ดึงสองลงมาชน กลายเป็นสี่ แล้วตัว x ก็ลดดีกรีลงหนึ่ง diff ตัวที่สองเนาะ diff สี่ x ก็จะเหลือแค่สี่เฉยๆ diff ลบเก้าก็จะกลายเป็นศูนย์ มันก็จะเหลือแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าก้อนข้างหลังตัวนี้เป็นผลพวงจากการ diff ไส้ โอเคไหมฮะ ตรงนี้คือการ diff ไส้นะ ดังนั้นการหาอนุพันธ์ของก้อนนี้ก็คือ เมื่อ diff ครั้งที่หนึ่งจะต้อง diff ภาพใหญ่ก่อน diff ค้างสัญลักษณ์ไว้ diff ส่วนที่สองคือ diff ไส้ข้างใน diff เสร็จแล้วสองส่วนนี้คูณกันนะครับ โอเคไหมฮะ อ่ะ ข้อนี้ก็คือ diff เสร็จแล้วได้แบบนี้ ทีนี้เมื่อเรา diff เสร็จแล้วเราก็ต้องทำยังไง เราก็ต้องแทน x ด้วยอะไรฮะ ที่โจทย์บอก นะฮะเราก็ต้องแทน x เท่ากับ สอง เราก็จะได้ผลลัพธ์จากการดิฟว่ายังไงฮะ อนุพันธ์ของ สอง คูณ ตรงไหนที่เป็น x เราก็จะใส่เป็น สอง นะครับกำลัง สอง ตัวนี้เนาะ แล้วก็บวกกับ สี่ คูณกับ สอง แล้วลบ เก้า ส่วนไส้ข้างหลังที่ถูกดิฟก็จะเป็น สี่ คูณ สอง แล้วบวกกับ สี่ ทันไหมฮะ ดังนั้นมันก็จะติดค่าค้างๆเอาไว้ว่าอะไรฮะ ก้อนนี้ทั้งก้อนก็จะกลายเป็นดิฟของอะไร อ่า ดิฟ f แล้วข้างในตัวนี้นะ น้องๆไปคิดเลขเนาะ สองกำลังสองได้ สี่ คูณ สอง เป็น แปด บวก แปด เป็น สิบหก แปด บวก แปด เป็น สิบหก ลบ เก้า มันก็จะเหลือ เจ็ด นะฮะ ส่วนเลขข้างหลังก็ สี่ สอง แปด แปด บวก สี่ ก็เป็น สิบสอง มันก็จะค้างอยู่ตรงนี้ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องตามหาจริงๆว่ามีค่าเท่ากับช้อยไหนนะฮะ แต่มันติดตรงอะไร มันติดตรง f diff เจ็ด นะฮะ โจทย์เขาไม่ได้ให้มา โจทย์เขาให้ f เจ็ด เฉยๆ แล้วเราต้องมาหา f diff แล้วแทนด้วย เจ็ด ด้วยตัวเองอีกทีหนึ่ง โอเคไหมครับ ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวพาทำ ตอนนี้ให้น้องๆเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เขาถามมันคืออะไรนะฮะ อนุพันธ์ของก้อนนี้แล้วดิฟเข้าไปในไส้อีกทีหนึ่งมันคือแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราจะไปหาองค์ประกอบอื่นครูก๊อบก็ต้องพิจารณาจาก จี เอ็กซ์ นะฮะ จากโจทย์นะ จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า จี เอ็กซ์ เนี่ยมันเท่ากับฟังก์ชันของ เอฟ เอ็กซ์ และยกกำลังสองอีกทีหนึ่ง ทีนี้ครูก๊อบจะหา diff ของ f ใช่ไหมครูก๊อบก็เลยหาอนุพันธ์ทั้งสองข้างนะครับ หรือ diff นั่นเอง อ่ะ มันก็จะเป็นอนุพันธ์ของ x เขียนเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ ส่วนทางขวาก็คือทำยังไง เอา สอง ลงมาวางข้างหน้า แล้ว เอฟ เอ็กซ์ ก็ลดดีกรีลง หนึ่ง ขั้น คือ สองลบหนึ่ง แล้วอย่าลืม diff ไส้ ไส้ข้างในคือ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือ diff คาไว้อย่างนี้เลย โอเคไหมฮะ นี่คือ diff ไส้ละ ขั้นต่อไปก็ dx by dx ก็เป็น หนึ่งละนะฮะ พอเรา diff แบบนี้เสร็จดูนะ ดูนะ โจทย์ต้องการให้เราหา f diff เจ็ด ไปแทนใช่ไหม ดังนั้นครูก๊อบจะแทนทุกที่ด้วย เจ็ด ลงไปที่ x ก็แปลว่าทางซ้ายเนี่ยเป็น diff อ่า g diff แล้วก็ เจ็ด ตรงไหนที่มี x ให้น้องๆก็แทนด้วย เจ็ด ลงไป นะครับสองลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งตรงนี้ก็เป็นอนุพันธ์ของเจ็ดอ่าอนุพันธ์ของ f แทนด้วยเจ็ด ซึ่งไอ้เจ้า g diff เจ็ดกับ f เจ็ด โจทย์ให้มาแล้ว ไปดูนะ ดูนะ g diff เจ็ด นี่เขาให้มาเท่ากับหนึ่งเห็นไหม เนี่ยเขาให้มาเท่ากับหนึ่งส่วน f เจ็ด เขาให้มาเท่ากับสาม น้องๆก็เอามาแทนนะครับ ตัวนี้คือหนึ่ง นะครับ แล้วก็ g อ่า f เจ็ด ก็คือสาม แล้วก็จะคูณกับ f diff เจ็ด อยู่อย่างนี้ ดังนั้นสองคูณสามมันได้หกอ่ะนะ ใช่ไหมครับ ตัวนี้ได้หก ข้างนี้ได้หนึ่ง เราก็ย้ายหกไปหารหนึ่ง กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนหก ดังนั้นอนุพันธ์ของ f นะครับ ที่ แทนแล้วดิฟแล้วแทนด้วยเจ็ด มันมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหก เนาะ เราก็เอาไปแทน นะฮะ เราก็เอาไปแทนในคำถามค้างคาของเราก็คืออะไร f diff เจ็ดคูณสิบสอง นะ f diff แทนด้วยเจ็ดคูณสิบสอง เมื่อกี้เราหาตัวนี้ได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนหกคูณสิบสอง ดังนั้นมันก็จะตัดทอนกันเหลือสอง ก็แปลว่า f diff เจ็ดคูณสิบสอง มีค่าเท่ากับสอง นั่นเองครับ ก็หาแบบง่ายๆแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ไปตอบนะฮะ ก็คือช้อยที่สอง ครับ ความจริงข้อนี้ถามว่ายากไหม มันไม่ได้ยากมาก แต่ว่า อย่างที่ครูก๊อบเคยบอกนะ เรื่องแคลคูลัสนะฮะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไม่ใช่เรื่องแบบว่า อ๋อ ดิฟได้แทนค่าเป็นแล้วแปลว่าคุณจะเข้าใจแคลคูลัสนะครับ เอาเข้าจริงๆ ทุกวันนี้ครูก๊อบก็ยังไม่ได้เข้าใจแคลคูลัสอย่างแท้จริงหรอก นะฮะ เพราะว่ามันมีความหมายมันมี meaning ของมันที่ซับซ้อนนะครับ ต้องค่อยๆเรียนรู้ แต่รับรองว่าถ้าเข้าใจแล้วมันจะสนุก มันจะว้าว มันจะเท่มากที่เราสามารถอธิบาย ความหมายของสูตรอนุพันธ์ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ ก็โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวไล่หน้าจอให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เล่าเรื่องด้วย ในขั้นแรกน้องๆต้องรู้จักสูตร diff x กำลัง n เมื่อเปลี่ยน n เป็นฟังก์ชันแล้ว diff อย่าลืม diff ไส้ข้างในตอนจบ นะครับ ทีนี้โจทย์เขาต้องการหาอนุพันธ์ของตัวนี้ อนุพันธ์ตัวนี้ก็คือ diff ภาพรวมแล้ว diff ไส้ นะฮะ diff ตัวใหญ่ก่อน ติดไว้ค้างเป็นสัญลักษณ์ไว้แล้ว diff ไส้ ไส้มัน diff ได้เลยนะ จากนั้นน้องๆแทน x เป็นสองตามโจทย์สั่งนะครับ พอแทนสองลงไปเราจะติดค้างว่า f diff เจ็ดคูณสิบสอง หาค่าไม่ได้ ต้องไปหา f diff เจ็ด พอเราจะหา f diff เจ็ด เริ่มจาก gx ก่อน เอา gx มา diff diff เสร็จแทน x ด้วยสองเอ่อแทน x ด้วย เจ็ด มันก็จะหลุดออกมาค่าต่างๆโจทย์ให้มาแล้ว น้องๆจะได้ f diff เจ็ด พอได้ f diff เจ็ด มาแทนตรงนี้ก็จะได้คำตอบนะฮะ ลองทำด้วยตัวเองดูนะ ลองทำด้วยตัวเองดูจะได้มั่นใจนะครับ ส่วนเรื่องแคลคูลัสค่อยไปว่ากันต่อในมหาลัยนะ เรียนให้เรียนให้เข้าใจ แล้วก็สอบเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเข้าไปเรียนให้ลึกซึ้งกว่าเดิม โอเคนะ ใครมีคำถามอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ฝากถามเอาไว้ข้างล่างได้นะครับ เดี๋ยวครูก๊อบมาตอบนะครับเลื่อนให้ดูนะ โอเค สรุปตอบช้อยที่สองนะฮะ เรียบร้อย ข้อที่เก้าจบแล้ว สวัสดีครับ